อ้าวสวัสดีครับ2021นะครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนนะครับ ผมแม็คจอห์นเดียร์นะครับ วันนี้พาเบิ้ง จอนเดียร์นะครับ2450นะครับ รถรุ่นปูนะครับ สังเกตใบดันนะครับใบเมียดนะครับ จักจะเลี้ยงสำเร็จแล้วครับ จัดเข้าไปเกือบเพียงเอวนะครับ ใบนานะครับชุดนี้ครับประกอบในไทยนะครับชุดเกตประกอบในไทยนะครับ หาเบิ่งบ่ได้ง่ายๆนะครับ บ่เห็นกับตาก็บ่อยากจะเชื่อนะครับ ว่าจะอุ้มดินได้ขนาดไหนนะครับ สวยงามตะการตานะครับ นี่นะครับ รุ่นปูนะครับจะเก๋านะครับ ใจไม่ถึงห้ามเข้ามาประกบคู่นะครับ ตัวนี้สองเผานะครับ ชุดคานหน้าพิเศษนะครับใบดันพิเศษครับใบเมียดนะครับ สองเผานะครับ โอ้ยงามแห้งครับมากหลายครับ สวยจัด สี่สูบเทอร์โบ รถรุ่นปูนะครับ เกตหลังสองนะครับ แรงมากับซี่ซี่บ่ต้องเว้าถึงเลยนะครับบ่ต้องเอ่ยถึงครับถ้าดันไปเนี่ยครับ แต่ขอร้องนะครับพี่เพิ่นว่า ไล่ดินดันดินจึงแบบนี้บ่ครับนี่เท่าเดียวก็เหลือนะครับ เท่าเดียวก็เหลือกินนะครับเดี๋ยวชมผลงานกันนะครับ เบิ่งกันจ๊ะๆนะครับ เบิ่งการอุ้มดินนะครับ ปาดเต็มบังนะครับ ยังไม่มีตกนะครับ ขอลองนะครับ ขอลองหลายๆเหลือหลายครับเหลือหลาย เผาเดียวนะครับเมื่อกี้เผาเดียวครับพี่ระวังว่าเผาเดียวครับ <laughs> เมื่อกี้ยังไม่ได้ใส่สองเผานะครับ ล้านๆอย่าเสอะ2450นะครับเผาเดียว ทำงานเผาเดียวนะครับ ล้านๆอย่าเสอะนะครับ โอ้ยผมละมักครับมักใบเมียดแห้งครับชุดนานะครับ ชุดใบดันนะครับ เหลือหลายนะครับ สงสัยจะเป็นสองเผานะครับรอบนี้ โอ้ย เอาแห้งมาจะใส่กระดอกกระเดีย รถเก่าแล้วนะครับรุ่นปูนะครับสังเกตควันนะครับยังบ่มีเลยครับแทบจะบ่เห็นเลยนะครับ นาเล่นนะครับนาไส้นะครับ ทำงานชั่วโมงละ600 บาทนะครับ โอ้ยยังโหดเลยครับ แห้งเหลือนะครับ ระบบเกียร์นี่คล่องตัวหลายนะครับ ขั้นเกียร์คู่นะครับ แรงจัดครับ งานชั่วโมงละ600 บาทนี่ถือว่าคุ้มนะครับ เก่าๆแต่เก่าแต่เหลือเกิน กำลังนายจะประมาณ100แรงมานะครับ รถ100นะครับ พี่มันทำงานเผาเดียวนะครับบ่ได้เผาทำงานสองเผานะครับ เผาเดียวกันเหลือๆแหละ เผาเดียวกันเหลือๆแหละครับพี่เห็นว่า ใบเมียนนี่บ่ต่ำกว่า65 ถึง 70นะครับ ความหนานะครับ ความสูงนะครับ ต้องค้ำถึงสองนะครับค้ำล่างหนึ่งนะครับล่างนี่เป็นหูสลักนะครับค้ำบนอีกนะครับเพราะว่า ใบดันนี่ยาวแห้งนะครับ มันสูงนะครับต้องค้ำสองนะครับ ตอนแรกที่มองเห็นนี่ที่มาเห็นนี่คิดว่า จังไหนก็เป็นใบแท็กเตอร์คักแล้วว่าเถอะ เริ่มบอกไปนะครับใบมีดนี่ ใบมีดอิสระนะครับสามารถจะพับงุ่มก็ได้นะครับหงายนอนก็ได้นะครับ เอาแรงมาครับพี่น้องมา เด็ดสุดครับ จอห์นเดียร์2450นะครับ เห็นอยู่ไซกับเพฟ้าเอื้อนไส้นะครับถ่ายจากไปดันนะครับงานสมงนะครับ บ่มีผิดหวังนะครับบ่เสียใจนะครับ เลือกใส่รถเลือกใส่ เขาเสียมาใส่เองนี่กับเบิ้งนะครับ แบบใดเนาะครับมันคุ้มกับสมงของเขานะครับเขาเป็นคนจ่ายเงินนะครับ ใส่ไปแล้วเราคุ้มนะครับ โอ้ย แห้งเหลือหลาย อ้าว
เข้าเดี๋ยวนะครับ
เผาเดียวนะครับพี่เห็นว่าทำงานเผาเดียว นี่ครับมาเบิ้งนี่ใบมีดอิสระนะครับ ปรับงุ่มนาก็ได้นะครับนี่มันเป็นสลักเบิ้ง มันเป็นสลักสอดเข้ามานะครับ นี่ครับชุดบนก็มีครับ แต่อย่างแง้นอย่างงามนาก็ปรับเอานะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ นี่ครับใบมีดครับ นี่คือรถไถนะครับ จอห์นเดียร์นะครับ นี่ครับให้เบิ้งนะครับรหัสเครื่องครับ แรงสุดๆครับ เดี๋ยวสีลงภาพรอๆไปให้เบิ้งนะครับ หน้าช่องของเรานะครับ เอาคลิปนี้พอแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมครับ